ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายจงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺให้มาก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ท่านอุสมานบินอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการฝังศพเสร็จแล้ว ท่านนบีก็ได้ยืนอยู่ที่กุโบร์และบอกว่าอิสตัฆฟารูลิอะคีกุม วะซะลูละฮุตตัสบีรฟะอินนะฮุอัลอานยุสอันจงขอดุอา นะครับดุอาตัสบีรนะก็เรียกว่าดุอาปักหลุมเนี่ยให้กับพี่น้องของพวกท่านตอนนี้นะครับขอให้อะไรครับขอให้เขานั้นยืนหยัดมั่นคงในการตอบคำถาม นะครับมาลาอิกะห์ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขากำลังถูกถาม จากบรรดามาลาอิกะห์ ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาครับอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิญะฮันนัมวะมินอาซาบิลกับริวะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาตวะมินชัรริฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาลเป็นดุอาที่ท่านนบีขอเป็นประจำก่อนให้สลามในความหมายของดุอาบทนี้นบีบอกว่าโอ้อัลลอฮ์ ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากบทลงโทษในนรกญะฮันนัม และการลงโทษในหลุมฝังศพ และการถูกทดสอบในขณะที่เรามีชีวิตและหลังจากที่เราตายไปแล้วนะครับในหลุมฝังศพและตลอดจนวันกิยามะห์และขอให้รอดพ้นจากความชั่วร้ายและบททดสอบของ มะซีฮิดดัจญาลนะครับอย่าลืมดุอาบทนี้นะครับขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทั้งหลายนั้น ได้รำลึกถึงความตายให้มาก